สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาอ้อหมู่ที่สามตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง วัดเขาอ้อหรือเขาอ้อก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวตามรอยคำฝันจังหวัด เส้นทางที่ ว่าเขาอกทะลุน้ำพุร้อนนะครับ จากเขาอกทะลุแล้วมา เขา คูหาสวรรค์ แล้วก็เขาชัยบุรีแล้วก็มาเขาอ้อนะครับ เขาอ้อเป็น เมืองตักกศิลาทางไสยเวทสมัยก่อนนะครับ เป็นที่รู้จักกัน ในนามของ ไสยเวท ตั้งแต่อาจารย์ทองเท่ามาจนถึงปัจจุบันนะครับยังมีคนสนใจมาท่องเที่ยว วัดเขาอ้อกันอยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปก่อนๆผมเคยพาท่าน เข้าถ้ำ ที่เขาอ้อไปแล้วนะครับ คือถ้ำฉัตรทันแต่วันนี้ผมจะพาท่านขึ้น บันไดไปข้างบนนะครับ ลองไปดูนะครับ วันนี้ขึ้นสะดวกเพราะฝนไม่ตก บันไดไม่ค่อยมีน้ำนะครับ สมัยก่อน บนเชิงเขานี้นะครับที่เราขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีการแช่ว่านยาหรืออาบน้ำว่านยามีการแช่ว่านยากันนะครับ จะไปดูบ่อที่แช่ว่านยานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่แช่ว่านยาเช่นกันนะครับ ครั้งแรกครับผมยังไม่เคยขึ้นมาเลย ท่านผู้ชมครับไปต่อนะครับ ถึงที่สูงแล้วครับ ตรงนี้มีเจดีย์องค์เล็กๆอยู่นะครับ มีพระพุทธรูปอยู่ด้านนอก แต่ตรงนี้ มีฐานใหญ่แต่มีพระนอนองค์เล็ก อยู่นะครับ ครับตรงนี้มีพระพุทธรูป นะครับปูนปั้น ประดิษฐานอยู่นะครับ ที่วิหารนี้ก็จะมี รอยพระพุทธบาท นะครับอยู่ด้านในเดี๋ยวผมจะพาท่านไป ชมรอยพระพุทธบาทนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู วิวข้างนอกซึ่งสามารถจะมองเห็นไปไกลนะครับ ถือว่าขึ้นถึงที่สูงที่สุดที่ขึ้นได้นะครับ น่าจะมีทางปีนอะไรขึ้นไปได้อีก ถ้าจะขึ้นไป แต่วันนี้ไม่ขอขึ้นนะครับขึ้นแค่นี้ก่อน นะครับ จะได้เห็นวิวนะครับ มีระฆัง มีระฆังแต่ไม่มีไม้ตี ใช้อะไรตีดี ครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ